ไปย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่ง พ่อบ้านกลับกรุงเทพจ้ามากับพ่อบ้าน มาส่งไผลูก
มาส่งพ่อ
มาส่งพ่อ ส่งพ่อไปไส
ส่งพ่อไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปย่างย่างไปหาพ่อเลย คนบ่ใครหลายพี่น้อง
พ่อก็
พูนพ่อซื้อตั๋วอยู่
ค่ะ
นั่นย่างไป หาพ่อใส่พ่ออยู่ไส หอยลาซื้อตั๋ว แม่บ่ได้กลับนำจ้า พ่อกลับผู้เดียว อยากมาส่งจ้าก่อน จ้า จ้าจ้าก่อนจ้าจ้า จ้า โบมือค่ะ โบมือสันแม่โบพามาอีกเด้ หันโอมืออีกเอามือออกมาโอมือพ่อซื้อตั๋วไปกรุงเทพนะคะ
แม่หนูอยากไปซื้อเค้กเซเว่น
เฮ้ยมาส่งพ่อหนูอยากไปซื้อเค้กเซเว่น
เนี่ย
บอก
แม่
<laughs>
เฮ้ยหนูเห็น
หนูเห็นหยัง
รถทัวร์ผ่านมานี่
ต่อ
นั่นเด้เบิ้ง
ใส อ๋อนั่นบอกรถทัวร์
แม่ผ่านมานี่
เห็นรถทัวร์ค่ะพี่น้อง <laughs> อะ เอามือออกแม่บอกว่าให้อมมือค่ะ ถ้าอมมือแม่บอกพามาอีกโอเคบ่
ละ
โอเค นั่นพอซื้อตั๋ว
พ่อ
ไปกรุงเทพ
พ่อ พ่อ
ไปยังละ ยัง จะทุ่มเพิ่น ใช่ เอารถตั๋วแต่จะทุ่มบุ ไป
มันใจ
ฮะ คนบ่ใครหลายนะคะ เรื่อยๆ บรรยากาศโดยรวม เพิ่นไปกับน้องเนาะผู้หนึ่ง พาญาติเพิ่นมาส่งค่ะพี่น้องเนาะ อีพ่อได้ตั๋วจักโมง หาลูกกันนะได้ตั๋วจักโมง เอาของ
มันไม่ใช่
<coughs> พ่อไปเอาของละ
โค้งอย่าง
มากับลูกสาวอีกผู้หนึ่งลูกสาวอยู่ใน รถเนาะเพิ่นว่าลงมาจ้ะหนูบ่ออกไปบ่ออกไปค่ะ
น่าออก
รถมารถหลายรถหลายพ่อไปเอา กระเป๋า พ่อไปเอากระเป๋าอยู่พูน ย่างไหมพี่ หนูไปยัง
สีขาว
หนูส่งพอแล้วหนูสิไปไสเนี่ยฮะ ส่งพอแล้วหนูสิไปไส
ไปซื้อเค้กเซเว่น
ไปซื้อเค้กเซเว่น มานี่คืออยากได้เค้กเซเว่นมาฮะ <laughs> เดี๋ยวรถมาลูกเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถเพิ่นมา พุ่น นี่ไปเอากระเป๋าอยู่ น่าจะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยพอมาประมาณตอนนี้ก็ประมาณ รถมาเลยลูกบ่ดื้อบ่ดื้อค่ะ บ่ดื้อค่ะ เดี๋ยวเอ้า <laughs> ถ่ายบ่ทันลูกโป่งแตกเลยเบิ่งว่าแม่เก็บลูกโป่งให้ หกแล้ว
เอาอะไร
เอาหนูไปเอาไปถิ่มขยะไป ถิ่มขยะเลย
แม่พา
นั่นขยะสีดำนั่น ไป ถิ่มขยะเลยเดี๋ยวก็กลับแล้วพ่อกระเป๋ามา พ่อยังอยู่พูน โบมือค่ะสกปรก เดี๋ยวพ่อมา พ่อกระเป๋าอยู่ นี่ค่ะเนาะ ไป <laughs> ลูกสาวใหญ่บ่ลงมาเลย ไปบ๊ายบายพ่อวันนี้ใจพ่อมาโบมือเด้อ บ๊ายบายพ่อ
เช้าใหญ่ เช้าใหญ่บนลงมาเลย
เออสาวใหญ่บ่ลงมาเลยเจ้าหน่อยบ่ลงมา เจ้าหน่อยบ่ลงมา ไปส่งคุณพ่อค่ะ <laughs> ใส่ตัวจักทุ่มเหรอเพิ่น2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มเห็นเนาะ กลับเลยเดี๋ยวเฮาแล้วล่ะปะมันเดึก
ก็บอกเลย
มา
การมันปล่อยก็บอกว่าฮีเฟือจ่อย500
ไป บ่ ไป พี่น้องเพิ่นมาส่งเนาะบ๊ายบาย โอ้ถามพ่อกันพ่อไปเข้าห้องน้ำ หิวอะไรโตไอ้พ่อหิวมาพี่ หิวอะไรบ่ มีบักกอกับเสื้อผ้านี่ไม่หน่อย นี่ป้ายัง พุ่นเอาไว้ไว้พุ่นไว้โต๊ะ นี่ไว้แล้วบ่ โอ้เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวไปมาให้เราไปไป ไปบ๊ายบายพ่อบัดนี้ไป ไปกอดพ่อปะไป แทนไปจ้าพ่อไปไปจ้าแล้วก็ ปะปะ กลับแล้วบาย บ๊ายบายกลับมาแล้วปะ ปะ บายแล้ว รถออก2 ทุ่มไปยัง เอาเค้กกันล่ะอีหลาไปซื้อยังรถมาแล้ว
อยู่ใครอีก
น่านเด็ก มาแปะเซเว่นเซเว่น
หนูไปเซเว่นเค้ก
นั่น <laughs> เห็นหน้า อายอาย ไป
อะไร
มาพี่มาลูก ไป
เอาลูกโป่งมา
สิเอาหยัง
ไม่แตก
ไปยัง
บอก
ทิ้งสิมาฮะ แตกแล้ว เอาตะกร้าน้ำพอเอาตะกร้าน้ำหนัก สิ่งที่อยากได้ <laughs> ไป
แม่
ขนมอีก
แม่
ฮะ
เขาซื้อขนมปังเป็นแพ็ค
ขนมเป็นแพ็ค ขนมอีหยังขนมบักหลายนี่ก็เอาแนวขวด
ขนมปัง
ขนมปังเออเอาก็เอาขนมปังหยิบเอา
อันนี้ก็
เออ ขนมปัง ปะวาน หนูจะเอาเค้ก เค้กอยู่ไสเบิ่งแม่เบิ่งแม่ ใส่ละเค้ก นี่ไงเค้ก นี่เค้ก
โอเคนี่
หนูเอาเค้กหยัง โอ้เค้กอันใหญ่กินเบิดบ่ลูก
อุ้ยเอาเดียวกันก็ได้
เดี๋ยวก็แย่งกัน เอาหยังอีก หนูเอาหยังอีก ยัง สิ่งที่อยากได้พี่น้อง แต่ว่าสันก็บ่มาส่ง มีขอ มีแนวเพิ่นอยากได้เพิ่นก็เลยมาส่งนำ <laughs> เลยอยากมาส่งพ่อก็ญ้อนจั่งซี้ เอาหยังอีหล่าเอาหยังอีก ไปเลือกเอา
เอาแอปเปิลอ่ะ
เฟิร์สไปไสล่ะ เอาเลือกเอาเลือกเอา ไปเลือกเอาเลย แต่ว่าเอาหยัง แม่สิเอาหยังดีเนาะ เอาหยัง เอาคือกันล่ะ
ประวันเอาสีม่วงก็ได้
เอาสีหยังก็ได้กินได้บ่ล่ะฮะ
ชมพู
ไม่เอาสีชมพู ไปยัง พอแล้วขนมนั่นไปเอาฮอทดอกนั่นฮอทดอกฮอทดอกคุณนาพอแล้วขนมน่ะอยู่บ้านบักหลายนึง ขนมวันเด็กอะบักหลายนึงไป เอาไข่ตุ๋นหนูเอาไข่ตุ๋นบ่นั่นน่ะ นี่ของอีหลามัก ไข่ตุ๋นน่ะ เอาเอื้อยน้ำเอากล่องนึง
แม่เอาอันนี้ได้
เออใส่กรอกเอา
ไข่ตุ๋น
เออไข่ตุ๋นใส่ตะกร้าแล้วมือจ้อยหน่อย ไอ้ขนมกรอบๆบ่ต้องเอาแล้วมีแล้วอยู่บ้าน เอาฮอทดอกให้น้องนำน่ะ เดี๋ยวแม่เอาไปเฮ็ดข้าวผัดให้น้อง
เอาแบบนี้เนาะ
เออ
แล้วก็แบบนี้
เออ ว่าเอาแท่งใหญ่ให้น้อง
มา
นี่อันใหญ่นี่ ไม่เอาแท่งหน่อยปลาวานนะพี่ลูกปลาวาน
ฝั่งเขาก็ไป
ปูอัดเราว่าปูอัด
นะ
ปูอัด
เอานี่นะ
เอาแบบนั้น
เอาแบบนี้ป่ะ ไม่เกี่ยวแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้ มีซอส
มันนั่นน่ะนะ มัน ไม่ต้องเอาแล้วเอาเดี๋ยวไปซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆเลย นะ สิเอาซะบ่ไป ไปยัง พอแล้วเดี๋ยวบัดนี้
ได้ยัง
ไอ้เฟิร์สอะไรยังไอ้เฟิร์ส <laughs> ไป
ได้ยังหาแล้ว
พาเอ๋ยไปย่างไปมาแม่สิจ่ายเงินหา พาเอ๋ยไปย่างซื้อเอาหยัง ไปย่างซื้อ มาปะวัน อิหยัง เออมา ไป มาพี่หนู อิหยัง หนูสิเอาหยังอีก อันเดียว
พาไอ้เฟิร์สไปเข้าห้องน้ำกัน
พอแล้ว ไป ไปเข้าห้องน้ำเหรอ <laughs> ราคาคิดเงิน สี่จักบาท เดี๋ยวรอ400กว่า บ่มีค่ะ 500เดี๋ยว เปิดไป500โอเคไป ลุกขึ้นหนูลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นค่ะ เหลือเค้กหนู หนูถือเอาเค้กเด้อ เค้กหนูน่ะเดี๋ยวเค้ก นั่นน่ะ เค้กหนู ถือเหลือได้อีกถุงนึง มาแม่ถือข้างนึงอีหลาเอาอันเดียว บ่ถือใส่ถุงลูกใส่ถุง มันเสียแตกมันสิรุดมือพอดีนะคะ ไป ไปหนู โอ้ยมันสิรุดมือลูก มันสิรุด เดี๋ยวถ่ายเฟิร์สก่อน ถ่ายเฟิร์ส ถ่ายเฟิร์สก่อนเดี๋ยวเฟิร์สไปเข้าห้องน้ำ ไป นั่งถามบ่ ไปซื้อหยัง ไปเอาเร็วๆนั่งถ่าอยู่ ไปซื้อเร็ว คุณสองสาว
สาวสาว
<laughs> มาพี่ลามาพี่
สามสาว
น่าจะ มาไม่ถามไม่ถาม มาถามก่อน
แม่จะ
หนูไรยังแน่เนี่ยหนูไรยัง หนูไรยังเนี่ย
งดจาก
หนูไรยัง
พ่อจาก
รู้จัก
ขนมเล
หนูอยากมาหนูอยากได้เห็นบ่อยากมา ถ้าไม่อยากได้ของก็บ่อยากมา เคยมาส่งพอแล้วก็ได้เข้าเซเว่น บ่โอมือบ่โอมือ นั่งท่าเอื้อยเดี๋ยวเอื้อยออกมา
อมมึง
โอมือแม่บ่พามาอีกนะรอบหน้า
มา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 
โอเค อย่าเว้ายากเว้ายากบ่บ่แลบลิ้น หนูเว้ายากบ่ หนูบ่เว้ายากค่ะ <laughs> ลูกสาวล่ะเอ้า หนูสิเว้ายากเลยบ่เว้ายาก
หนูแลบลิ้น
หนูบ่แลบลิ้นค่ะ
หนูแลบลิ้น อันนี้เดียว
แล้วถ้าเอื้อยมันก็สิเดินทางกลับแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายพู
ใช้รถ ใช้รถพ่อบอย
นรถพ่อบอยจอดอยู่พู้น บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบาย
วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาถึงเจอ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายกล้องอ่ะ บ๊ายบาย <laughs> อ้าวจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าก่อน อ่ะเร็วสันแม่บ่พามาอีกนะ โอเคมั้
<laughs>
<laughs> แล้วค่ะแล้วบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ